ฝนตกลิ้นยายทองก็ออกมาคือเก่าจ้า ใส่หมวกสองสั้นเอาจ้าฝนตกลิ้นเขาก็ใส่หมวกสองสั้นเอาเพื่อนๆออกมาหาอยู่หากินจ้าบ่มาก็บ่ได้กินเนาะจ้าเนาะเมื่อวานยายทองไปตกเบ็ด มาตกเบ็ดปลาบ่อนี่ละจ้าเมื่อวานนี่มาตกเบ็ดปลาบ่อนี่พอได้ป่นได้แจ่วเนาะจ้าเนาะ อยากกินป่นเฮากับป่นอยากกินต้มกินแกงก็เฮ็ดได้เบิดจ้าเพราะว่าปลา หลายจ้าปลาอยู่ในบ่อของยายทองนี่มันหลายแต่ว่ายายทองอยากกินป่นจ้าเพราะว่ายายทองอั่น มีหน่อไม้จังซี่แม่นเพื่อนยายทองมีหน่อไม้ยายทองเลยสิมาหาหน่อไม้ ดูจ้ามาหาหน่อไม้เป็น ต้มกินกับป่นปลาจ้าหน่อไม้ก็บ่ได้ต้มโดนนะจ้าเพราะว่าเป็นหน่อไม้หวานมึงดูหน่อใหญ่ๆอวบๆเพื่อน หน่อใหญ่ๆมึงดูจ้าอวบขาวบ่เนียนเวลาเฮาไปต้มเขาจะหอมไหมจ้าอันนี้มันเป็น หน่อไม้บงหวานเพชรน้ำผึ้งเนาะจ้ะเวลาเฮาไปต้มมันสิหวาน มันสิหวานหอมบ่บ่ได้ต้มโดนคือหน่อไม้ขมจ้ะบ่ได้ต้มโดน ยายทองสิปลูกกอนี่ไว้หม่องเกาะ เกาะกลางน้ำจ้ะ ฝั่งฝั่งนี่ก็เป็น บ่อปลาแล้วก็ ฝั่งนี่ก็เป็นบ่อปลาจังซี่แม่จ้ะยายทองก็เลยปลูกไว้เกาะ เกาะกลางน้ำแบบนี้เนาะจ้ะ หน่อไม้มาหาเอาอยู่เรื่อยๆละจ้ะหน่อไม้อันเกาะนี่เนาะจ้ะเนาะ มันออกดีจ้ะมันออกดีฝนดีปีนี้แห้งฝนดีแห้งออกดีจ้ะ จ้ะหน่ออวบอวบหน่อใหญ่ใหญ่เพื่อน หวานเด้อจ้ะหวานหวานหอมเวลาเขาไปต้มจ้ะ อันนี้คือหน่อไม้หวานอุ้ยหน่องามหน่ออวบหน่อใหญ่ดีเพื่อนๆมึงดูจ้ะยายทองก็ได้หลายเลยได้อจ้ะพุ่นน่ะ ยายทองก็ได้หลายแล้วยายทองหามาจากกัน พุ่นที่เขาเหลียวไปฟังพุ่นฝนเริ่มมันตกแห้งขึ้นแล้วจ้าป้อยป้อยขึ้นแห้งๆแล้ว นี่ยายทองก็สิมาสับสับเอาแต่ หม่องมันนั่น อ่อนที่เขากินได้นะจ้ะเนาะ แบบนี้ยายทองกะถิ่มลงให้ปลากินปลามากมากจ้ะปลามันมักกินหน่อไม้หวาน ยายทองกะถิ่มลงบ่เหลือได้จ้ะถิ่มลงไปก็บ่เหลือเขาสิมาอั่น แหบมาตอดกินเบิดเพราะว่ายายทองสิปล่อยปลากินพืชอยู่บ่อนี่จ้ะ อันนี้เขาก็เอาเมียเมียต้ม เมียต้มกินกับป่นปลาเนาะจ้ะมึงดูได้หลายหลายเพื่อนยังไงจังสิกินเบิดบ้านยายทองแหง คนบ่หลายได้หลายคักหลายแน่จ้ากลับบ้าน กลับบ้านอัน เฮ็ดแนวกินต้มปลาป่นกันจ้าต้มหน่อไม้ต้มปลาป่นยายทองกับข้างหม้อไปแล้วค่อยลงมาเนาะจ้ามึงดู หน่อไม้สวยงามจ้าหน่อไม้สวยงามคักแน่เพื่อนๆเอ้ยสะอ่อน สะอ่อนกินบ่หวาดบ่ไหวจ้ากินบ่หวาดบ่ไหว เพื่อนๆแวะไปแวะมาผ่านไปผ่านมาก็มาแวะกินเด้อจ้ามาแวะกินมื้อนี้ยายทองสิป่นปลาต้มหน่อไม้จ้า